ไปดูสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับที่ร่วงลงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่กลุ่ม โอเปก ปรับเพิ่มการผลิตและซาอุดิอาระเบียประกาศลดราคาน้ำมันครั้งใหญ่ครับ สถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกล่าสุดนั้นสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลดลง สามจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากซาอุดิอาระหลังจากซาอุดิอารามโคบริษัทน้ำมันของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียประกาศปรับลดราคาน้ำมันดิบอาหรับไลท์ที่จำหน่ายให้แก่ตลาดเอเชีย และมีกำหนดส่งมอบในเดือนกุมภาพันธ์ลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด เดือนเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งในตลาดท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างผู้ส่งออกน้ำมันตลาดน้ำมันยังถูกกดดันจากรายงานที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่น บาร์เรลต่อวันสู่ระดับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาด้วย และนักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับโดยล่าสุดนั้นมีรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐประชุมร่วมกับผู้นำชาติอาหรับเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามในฉนวนกาซาลุกลามเป็นวงกว้าง นอกจากนี้ครับตลาดยังคงติดตามผลกระทบการปิดบ่อน้ำมันในลิเบียหลังจากมีรายงานว่าบรรษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียประกาศภาวะสุดวิสัยที่บ่อน้ำมันซาราราหลังจากลิเบียปิดบ่อน้ำมันแห่งนี้เพราะประสบปัญหาการประท้วงของคนงานโดยบ่อน้ำมันซารารามีกำลังการผลิตสูงถึง สามแสน บาร์เรลต่อวัน สำหรับภาวะสุดวิสัยเป็นส่วนหนึ่งที่ระบุในสัญญาซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอิสระจากข้อบังคับทางกฎหมายเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นข้อพิพาทด้านแรงงานการก่อการร้ายและภัยพิบัติธรรมชาติ